ดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณค่ะ กติกามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะกองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Cups Four of Pentacles Four of Swords นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายของคุณเป็น Nine of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เดินจากคุณไป หรือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเป็นคนที่มีความรักให้แต่ไม่ได้แสดงออก ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนตัวเองนะคะกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์เนาะ แต่มองว่าเขาต้องการที่จะมาหาคุณ แต่ว่ามันมีความลังเลใจยังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress Ace of Pentacles The Lover และใบสุดท้ายเป็น Nine of Pentacles ค่ะ เขาคนนั้นมีโอกาสที่คนจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่คุณชอบนะคะ แต่มองว่าเขาคนนั้นนะคะ ต้องการมายื่นความรักให้กับคุณค่ะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ โสดสวยรวยมากนะคะ มีโอกาสดีๆที่เข้ามา ต้องการมามอบความรักให้กับคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Pentacles Ace of Wands นะคะ Three of Swords และใบสุดท้ายเป็น The Chariot ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวราศีกรกฎก็มีโอกาสค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยเสียใจทำให้คุณเสียใจมานะคะ เขาต้องการการให้อภัยนะคะ อยากให้มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปได้ค่ะ ต้องการให้อภัยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย